Give it to me, I'm worth it.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาซิซ่าสามแอร์ชื่อเล่นซีรหัส 406101017 นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ถึงตัวจะเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักไกลๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฟาติมาสาและหมิน รหัสนักศึกษา 406101013 ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยครุศาสตร์บัณฑิต นิยามประจำตัวก็คือ ถึงหน้าจะนิ่งแต่ก็ยิ้มเป็นนะคะ ขอบคุณค่ะ
We found somewhere between you and I ลองมารักกันสักทีดูไหม ลองดูไหม I'm a sorry ถ้าอยากจะได้หัวใจเธอต้องใช้
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ วรดาอนันตารัตนกุล รหัสนักศึกษา 406101028 สาขาวิชาภาษาไทยครุศาสตร์บัณฑิต ไม่สวย แต่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะ กิฟต์ค่ะ นางสาวพิมพ์ชนกสุขสงวน รหัสนักศึกษา 406101021 สาขาวิชาภาษาไทยครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ ไม่ใช่สายหวาน เน้นลุยงานทุกสถานการณ์ค่ะ
ไหนเธอลองมาเป็นแฟน ฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่มีใคร just want you know
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุรคาพิลามือและรหัสนักศึกษา 406101031 ค่ะ เป็นนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เป็นคนหน้านิ่ง จริงใจแต่ใจดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาซูฮาหะหลง รหัสนักศึกษา 406101004 นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เป็นคนหน้านิ่ง จริงใจ ยิ้มทีไร หัวใจละลายทุกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Pose สวยไม่ไหว สุดปัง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 ปีสุดปังปัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัศริยายาโงะรหัส 406101033 นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ตาหวานพูดน้อยเรียบร้อยยิ้มเก่งค่ะ
一想到你我就空恨别梦久，呜呼呼，奢侈只会埋烟柳。
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารินีสนิ ชื่อเล่นมะลิค่ะ รหัสนักศึกษา 406101016 ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ ถึงจะดูเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่รับฟังได้ทุกเรื่องนะคะ
ดิฉันซูซวยนีเซงเงรหัส 406101005 นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ถึงหน้าจะนิ่งแต่จริงใจนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฮัสมากาเดาะค่ะ รหัสนักศึกษา 406101030 ค่ะ เป็นนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย รักในความสันโดษค่ะ คิดว่ามันคล่องตัวดี อีกอย่างมันทำให้เราเก่งขึ้น และก็กล้าที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันซู สุรินา ดอจิ รหัสนักศึกษา 406101027 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เป็นคนไม่มั่นใจ พูดน้อยเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอิลิสากาเรีย รหัสนักศึกษา 406101032 สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ ถึงจะพูดไม่เก่งแต่กินเก่งนะคะ
เรียบร้อย
เรียบหรู
ดูแพง สุภาพ คล่องแคล่ว
กระฉับกระเฉง กระทัดรัด
สะดวกสบาย
ใส่ได้ทุกสถานการณ์
เรียบร้อย
สดใส
ดูสบายตา
ถ้าถามว่าอายไหมใส่เสื้อผ้ามือสองขอตอบอย่างมั่นใจว่าไม่อาย เพราะยังไงทุกคนไม่รู้ว่าเราใส่เสื้อผ้ามือสองอีกอย่างเสื้อที่เราซื้อจากมือสองเนี่ยเป็นเสื้อแบรนด์ทั้งนั้นเป็นเสื้อยี่ห้อใส่แล้วดีใส่แล้วเก๋ค่ะเราก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่อายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ในการที่เราจะไปซื้อก็คือสะดวก แล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ อีกอย่างถ้าเราขยันเลือกหรือไม่เราไปแบบในช่วงเวลาเช้าๆเราก็จะได้เสื้อผ้าที่ดีๆ บางคนก็ยังแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองจริงๆ หรือว่าเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งค่ะ
เสื้อเชิ้ตกับกางเกง เวลาทำกิจกรรมใส่กางเกง รู้สึกว่ามันคล่องแคล่ว กระทัดรัด สะดวกและมั่นใจ ชุดเดรส ใส่ง่าย ผนวกกับนิสัยที่สบายๆ ไม่ชอบความยุ่งยาก ไม่รัด ปกปิดร่างกายได้อย่างดี ที่สำคัญคือใช้เวลาในการแต่งตัวไม่นาน ใส่แล้วดูสุภาพ ใส่แล้วสบายตา เสื้อมือสอง เสื้อมือสองมีให้เราเลือกมากมาย ราคาถูก เสื้อมีคุณภาพ ใส่แล้วสบาย และใส่ได้หลายโอกาสด้วย เสื้อยืดกางเกงยีน เสื้อยืด ใส่แล้วสบาย ระบายความร้อนได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทย ส่วนกางเกงยีน ใส่แล้วช่วยกระชับขา เนื้อผ้าทนนาน การแต่งตัวคุมโทน ดูสบายตา เรียบร้อย แฝงความเป็นผู้ดีอยู่ในนั้นด้วย และยังสามารถใส่ได้ในทุกโอกาส เรียบร้อยอีกต่างหาก การรู้จักตนทำให้เราเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น เราจะพบว่ามีบางเรื่องที่เราคล้ายคนอื่น และมีอีกหลายเรื่องที่แตกต่างกัน หากเราเรียนรู้ที่จะยอมรับและเคารพในความแตกต่าง ความหลากหลาย เราจึงมีโอกาสจะมองเห็นและซึมซับความแตกต่างอย่างสมดุล เพราะแตกต่างเราทุกคนจึงพิเศษ